เวลาที่ครูต้องทำ cake มะพร้าวจะปาดด้วยวิปครีมแบบ Dairy Cream ค่ะ หรือที่หลายๆ คนเรียกว่าครีมสด จะเป็น cake ที่ขายดีมากๆ ตลอดทั้งปีเลยค่ะ เป็นวิปครีมที่มีรสชาติอร่อย แล้วก็หอมมาก แต่จะละลายและอ่อนตัวได้ง่ายในอากาศที่ร้อนค่ะครูต้องทำ cake มาไม่เคยใส่เจลาตินลงไปในวิปปิ้งครีมแต่ทำไมถึงยังอยู่ตัวสวย แม้อากาศที่ร้อนไปดูเคล็ดลับกันค่ะ 1. ก่อนตีวิปปิ้งครีมทุกครั้งจะต้องแช่วิปปิ้งครีมให้เย็นจัดก่อนครูต้องใช้วิธีเทใส่ในโถตีก่อนแล้วนำแช่ในช่องฟรีซประมาณ 5 นาทีก่อนนำมาตี จะช่วยทำให้วิปปิ้งครีมตีขึ้นฟูได้ดี คงตัวได้นานและมีความเนียน 2. การตีวิปปิ้งครีมข้อนี้สำคัญมากต้องตีให้ข้นแบบพอดี โดยใช้ความเร็วกลาง แล้วตีไม่อ่อนจนเกินไป สังเกตถ้าตีอ่อนเกินไปวิปครีมจะอ่อนตัวและละลายได้ง่ายมากๆค่ะ วิธีเช็คก็คือตีให้มีความข้นใช้หัวตีตักขึ้นมาไม่หยดและเกาะที่หัวตีก็แสดงว่าใช้ได้ 3. ห้ามตีแข็งจนเกินไป สังเกตจากความเนียนของวิปครีมค่ะ ถ้าเริ่มหยาบๆแสดงว่าตีนานไปให้ลดเวลาลงค่ะ เพราะเวลานำมาปาดยิ่งปาดจะยิ่งเป็นเม็ดไขมันไม่เรียบ 4. วิปครีมที่ตีเสร็จแล้วต้องรีบเก็บตู้เย็นอย่าวางทิ้งไว้ข้างนอกนาน จะยิ่งเหลวและทำให้อ่อนตัวได้ง่าย 5. ปาดเสร็จแล้วรีบนำแช่ในช่องฟรีซอย่างน้อย 1-2 ชั่วโมงก่อนการตกแต่ง cake จะสามารถอยู่ตัวได้นานกว่าปกติแม้อากาศที่ร้อน ใครอยากรู้เทคนิคการปาดวิปครีมให้สวยเป๊ะพิมพ์เทคนิคมาค่ะ จะมาแชร์ให้ฟังคลิปหน้า